วันนี้เราจะมาสอนทำ Dirty Coffee ภายใน หนึ่ง นาทีกัน อย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือนม แล้วก็วิปครีม ส่วนวิปครีมเนี่ยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สูตรนะครับ ส่วนต่อไปก็ต้องเป็นแก้วใสๆสักใบหนึ่งทรงประมาณนี้กำลังดีเลย หลังจากนั้นก็เทวิปครีมลงไปประมาณ สี่สิบ กรัม แล้วก็เติมนมไปอีก หกสิบ กรัมครับ ถัดไปก็แช่ตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาที กาแฟที่เราใช้วันนี้เป็นกาแฟกลิ่นทุเรียนจากเจสันคอฟฟี่ครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ เป็นกาแฟ infuse กลิ่นทุเรียนลงไปนั่นเอง รสชาติที่ออกมาเนี่ยจะคล้ายๆไอติมกลิ่นทุเรียนเลยล่ะครับ บดกาแฟเสร็จแล้วก็กวนๆกวนๆหมุนๆหมุนๆแล้วก็ tamp ลงไปเลย พอ tamp เรียบร้อยแล้วกาแฟก็จะหน้าเรียบแบบนี้เลย ต่อไปเราก็เตรียมชงเอสเปรสโซ่ช็อตของเรานะครับ และพระเอกของเราก็ออกมาจากตู้เย็นแล้ว นมที่ผสมวิปครีมไปแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็เริ่มสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ของเราใส่แก้วลงไปได้เลย ถึงตรงนี้แนะนำเพื่อนๆให้เลือกใช้เมล็ดกาแฟที่ค่อนข้างจะคั่วเข้ม หรือคั่วกลางไปถึงเข้มหน่อยนะครับ จะทำให้สีของ Dirty Coffee เนี่ยออกมาสวยงามมากขึ้น สุดท้ายหยุดสกัดช็อตที่ประมาณครึ่งหนึ่งของเอสเปรสโซ่ปกตินะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ เพื่อนๆอร่อยที่จุดไหนก็หยุดสกัดตรงนั้นได้เลย เท่านี้เราก็ได้ Dirty Coffee รสทุเรียนมาดื่มกันอย่างสาดกระใจแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาแชร์กันนะครับ